แต่เดิมเรือนมุสลิมภาคใต้นิยมสร้างเป็นเรือนแฝด มีชานกลางเชื่อมตัวเรือนหลักกับครัว ต่อมานิยมสร้างเป็นเรือนเดี่ยว ตัวเรือนยกพื้นสูงพอให้คนลอดใต้ถุนได้ หลังคาไม่นิยมตีฝ้าเพดาน ด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าว จึงเว้นช่องลมใต้หลังคาให้ลมโกรกอยู่ตลอดเวลา พื้นเรือนจะเล่นระดับ ลดหลั่นกันตามประเภทการใช้สอยห้าระดับ จากบันไดสู่ชาน จากชานสู่ระเบียงใช้เป็นที่รับแขก จากระเบียงยกระดับสูงขึ้นเป็นพื้นห้องโถงใหญ่และห้องนอน จากนั้นลดระดับลงมาเป็นพื้นครัว เป็นการแยกสัดส่วนกันในการประกอบกิจกรรม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย